สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะนำเสนอต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ ก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่น ๆ ที่มีการให้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาอย่างต่อเนื่องนะคะแทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในชั่วโมงเร่งด่วนนั้นก่อให้เกิดปัญหาสภาพการจราจรติดขัด ดังนั้นการเลือกใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็ถือว่าเป็นการลดระยะเวลาในการเดินทางและยังช่วยลดสภาพการจราจรติดขัดอีกด้วยนะคะ แต่ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างว่าคิดค่าบริการแพงเกินไป หรือขับรถเร็วเกินไปรวมทั้งขาดมารยาทกับผู้โดยสารค่ะ ต่อไปเราก็ไปฟังความคิดเห็นของผู้ที่ใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก็อยากจะสอบถามน้องนะคะว่าเคยใช้บริการของมอเตอร์ไซค์รับจ้างไหมคะ
ก็ใช้ค่ะ เพราะว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนมอไซค์ก็ใช้ง่ายที่สุดอะค่ะ
ค่ะแล้วน้องคิดว่าการให้บริการเนี่ยค่ะมันเสี่ยงอันตรายไหมคะ
ก็ก็เสี่ยงนะคะในชั่วโมงเร่งรีบทุกคนก็รีบแล้วแบบก็อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อะค่ะ
แล้วมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่เคยมีแบบให้บริการแบบผิดกฎจราจรไหมคะ
ก็มีมีมีเป็นประจำอะค่ะขับสวนเลนกัน
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นฟุตบาท
แล้วในส่วนของค่าโดยสารเป็นอย่างไรบ้างคะ
บางที่ก็สมเหตุสมผลนะคะแต่บางที่ก็แพงเกินไปยิ่งในช่วงช่วงเทศกาลอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะแพงเป็นพิเศษอะค่ะ
แล้วน้องเคยเจอกรณีที่แบบว่าขึ้นวินเดียวกันไปที่เดียวกันน่ะค่ะแล้วก็แบบแต่เก็บคนละราคามีไหมคะ
มีค่ะบ่อยมากเลยค่ะก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่เหมือนเพราะเราแบบเป็นหน้าใหม่ด้วยเขาก็เลยแบบคิดอีกเรตหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าประจำเนี่ยเขาก็จะคิดอีกราคาหนึ่งอะค่ะ
อ๋อค่ะๆค่ะค่ะแล้วน้องคิดว่าการให้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอันตรายไหมคะ
ก็เลยโดน
ก็มีบ้างนะแบบอันตรายบางทีเขาก็แบบสวนเลน
แล้วคิดว่าค่าโดยสารปัจจุบันเนี้ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
แพงบางทีก็แพงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
แล้วน้องเคยเจอในกรณีที่แบบน้องนั่งวินเดียวกันแล้วไปที่เดียวกันแต่ว่าเขาเก็บคนละราคามีบ้างไหมคะ
ก็มีนะครับแบบบางทีนั่งมาบ้านเพื่อนเงี้ยสิบบาทแต่พอมาอีกวันหนึ่งยี่สิบบาทเออเก็บไม่เท่ากัน
ทีนี้เราก็ไปฟังความคิดเห็นของผู้ให้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันดีกว่าค่ะ
ปัญหาที่พบในการขับวินมอเตอร์ไซค์อะครับส่วนใหญ่เราจะเป็นปัญหาอะไรอะครับผม
ก็ส่วนมากก็ปัญหาทั้งสองคนแหละ บางทีก็ผู้โดยสารมั่ง บางคนก็ที่คนขับมั่ง มันก็คู่กรณีกันครับแต่เรื่องแบบนี้แต่ว่าวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ มันต้องเป็นคู่กัน บางครั้งก็เป็นคู่กัน
มันมีเสียงเรียกร้องมาว่าอ่าพวกพี่อะใช้ความเร็วในการขับ
อ๋อ
มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไอ้กรณีนี้คือว่า บางคนก็บอกอยากไปก็มี บางคนบางคนบอกว่าพี่เต็มที่เลยเหลือห้านาทีเนี่ย เหลือห้านาทีเนี่ยทันเวลาเปล่าผมก็เอาไปเต็มที่ถ้าบอกว่าขึ้นผู้โดยสารบอกว่าพี่เบาๆหน่อยอย่างเงี้ยเราก็เบาให้
ในฐานะที่พี่เนี่ยเป็นเป็นวินมอเตอร์ไซค์อยากให้แสดงทัศนคติเกี่ยวกับว่ามีลักษณะในการรักษาความปลอดภัยหรือว่ามีการแสดงความรับผิดชอบยังไงครับต่อต่อการเกิดอุบัติเหตุในในส่วนนี้ของของวินมอเตอร์ไซค์มีการ
มีครับผม มีครับผมถ้าเราพาผู้โดยสารไปล้มเราก็ต้อง คนคนขับต้องรับผิดชอบไปแล้วครับผมหรือว่าหรือว่าผู้โดยสารจะเรียกร้องอะไรเราก็ต้องดูก่อนว่ามันหนักไปเปล่าเบาไปเปล่าไปเสียชีวิตทั้งสองคนพรบจ่ายสองแสนว่ามอเตอร์ไซค์นะพรบนะ ก็กรณีนี้เพิ่งเกิดมา ก็เพิ่งรู้ด้วยมันมีบางคนก็ดีมั่งไม่ดีมั่งบางทีก็วินผีมั่ง มีไอ้คนไม่มีวินน่ะมันก็ใส่ตัดเสื้อวินมันก็วิ่ง แต่เราก็ว่ามันไม่ใช่ว่าวินดีทุกคนมันก็ไม่ใช่ ไม่ดีก็ส่งไปเขตเขตก็ตัดพักสองอาทิตย์ ไม่ให้วิ่ง
ทีนี้เราไปฟังความคิดเห็นของคุณตำรวจกันบ้างดีกว่าค่ะ เคยมีการแจ้งเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากมอเตอร์ไซค์วินไหมคะ
เขาไม่รอสัญญาณรีบมาส่งผู้โดยสารช่วงเร่งด่วนเนี่ยพวกนี้จะไม่ค่อยรอ
อ๋อ
เขาจะ พรวดออกมาเลยจากซอยแล้วก็เจอรถทางตรงชน ทั้งผู้โดยสารก็แต่เจ็บไม่มากแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ก็ อันนี้อยู่
แล้วทางคุณตำรวจอะค่ะมีมาตรการในการจัดการมอเตอร์ไซค์วินที่เป็นวินผียังไงบ้างเหรอคะ
มีครับเราก็จะจัดการตลอดครับเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจของเราเนี่ย จะจัดกำลังเจ้าที่ตำรวจเพราะว่าพวกวินพวกนี้ จะเป็นวินที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางทางเขตถ้าขออนุญาตถูกต้องจากเขตเนี่ยเขาจะเช็คได้ว่าประวัติแต่ละคนจะมีในในเขต
ค่าโดยสารนะคะถ้าเกิดมีการเก็บเกินกว่าปกตินะคะถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายไหมคะ
ทางเจ้าที่เขตเขาจะกำหนดระยะอันนี้มานะ ระยะทางใกล้ไกลทาง วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย เขาจะมีไว้ที่
ป้ายบอก
ป้ายบอกที่วิน
ค่ะ
แต่ถ้าเกินจากนั้นเราก็ไม่จ่ายก็ได้มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อ๋อถ้าเกินกว่านั้นเรามีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะถ้าคนซ้อนซ้อนไปกับมอเตอร์ไซค์วินแล้วเกิดไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอะค่ะ คนซ้อนนี่จะได้รับความผิดไหมคะหรือมีความผิดไหมคะ
คนซ้อนก็มีความผิดนะครับแต่ว่าคนซ้อนเนี่ยก็มีความผิดเป็นผู้สนับสนุนแต่ว่า ผู้ขับขี่เนี่ยจะโดนปรับกรณีคนซ้อนเนี่ยไม่สวมหมวกนิรภัยเนี่ย ผู้ขับขี่จะโดนปรับเป็นสองเท่าสมมติว่าปรับห้าร้อยอาจจะปรับพันหนึ่ง
อ๋อ
จะโดนคือมาตรการเขาออกมาอย่างนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะอย่างไรก็ตามเมื่อผู้โดยสารเลือกที่จะรับบริการของมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นการฝากชีวิตไว้กับคนขับดังนั้นการที่คนขับรักษากฎจราจรก็ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุอีกด้วยในส่วนของผู้โดยสารเองก็เช่นกันไม่ควรที่จะใช้เหตุผลส่วนตัวในการเร่งให้คนขับขับมอเตอร์ไซค์เร็วขึ้นเพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะเพราะอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น Stop accident before they stop you หยุดอุบัติเหตุก่อนที่อุบัติเหตุจะหยุดคุณ สวัสดีค่ะ